โอ้โห
นิ่งนิ่ง
สองตัวไอ้ สัตว์
Orange you so noob you noob as fuck
<laughs> อ๋อ ออเรน
you suck you dick
ไอ้สัตว์
พลทหารยามจำเป็นไอ้ที่นี่ไม่จำเป็นอ่ะไอ้สัส
พลทหารยามจำเป็นเลยนะเว้ย
แล้วเจอรี่เลยเหรอ
เรา you fucking noob
เอ้ยเหี้ย toxic ไอ้ดำ
เนี่ยเดี๋ยวมึงจะนอกจากมึงจะโดนแบนเพราะว่ายิงคนมึงจะโดนแบนเพราะ toxic เลย
Hero I beat you
What the fuck
ชิวชอบดู TikTok มากเลยใช่
วัง วิลลาจ
Oh hello orange orange
เฮ้ย คนเดิมเห รอ
I love you I love you
ไอ้เหี้ยมึงจะบอกให้คนเดิมอ่ะ
บอกเลย
ไอ้เหี้ยคนเดิม <laughs> เช่มันแค้นมึงเช่
โอ้ ชนะกูสัตว์
<laughs> โอ้ยหน้าสั่นโคตรเหี้ยเลย โอ้ย เหี้ยคนเดิม
แม่งกลับมาสีเดิมนะไอ้เหี้ยไอ้สัสเหี้ย
Hi
เหี้ยแม่ง ดวงอะไรกันวะเนี่ย
How to read your name Orange
ถามชื่อแล้ว
เฮ้ยมันหายป่ะ
เฮ้ยไฮกลับอ่ะครั้งนี้เขาคุย
มันทายมันทายแล้วเราก็บอก Hello Orange ไอ้เหี้ย
Fuck you orange
อ่า <laughs> ป่าเปล่าเป๊กเป๊ก
มันบุกมันบุกมึงมันบุกมึงมันบุกมึง
เฮ้ยเสียงตีนเฮ้ยเสียงตีนมาเสียงตีนมาเสียงตีนมา
บุกมึงเหรอ
บนตัวหนึ่งนะ
เป๊กไปมิดดิเป๊กมันอยู่มิด
เอ้ามันอยู่
เอ้ย
ข้างๆกูแล้วเนอะ
โอ้ย
เอ้ยยาซีบังกูหาพ่อมึงเหรอไอ้ดำ
กูไอสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เช่
อัดอย่าบอกนะมึงยิงกูอะ
กูไม่ได้ยิงไอ้เป๊ก
ตายไปได้เป๊กไอสัตว์
อ๋องั้นไปไอ้เหี้ยเจ้
ใช่กูก็ว่าอยู่ศัตรูแม่งยิงหัวกูสามนัดติด
สามนัดเลย
แล้วทำไมมันยิงหัวกูสามนัดติดกูไม่ตายวะไอ้เหี้ย
ได้ละไอสัตว์หมายตายไอ้เหี้ยโดนกู
เฮ้ยมึงซื้อมือนี้แต่ต้นเลยเหรอ
ในเกม ในเกม
เฮียเพื่อนกูบ้าพลังอะไรเฮีย
เสียงตีนมา
เดี๋ยวกูลองดูนะ
เอ
มาไหนอะ
เอเอ
แล้วมีบีทำไง
เอ้ยเราเล่นเราเล่น
โปะแปะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
โปะแปะ
โดนดาเมจด้วยสัตว์
โปะแปะโอ้ยโอ้ยไอ้เป๊ก ไอ้เหี้ย
กดผิดอ่ะกดผิดกดผิดโทษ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 โอ้ยพ่อแฟนอย่างนี้เหรอ
เจ็บเจ็บทุกตัวเลย
โทษโทษ
มันมีตัวหนึ่งไม่เจ็บแต่อีกตัวหนึ่งเจ็บ
เอ้าโอ้โห
ลุ้นเอา
บอกซะกูรู้ข้อมูลทุกอย่างเลยไอ้เหี้ย
ลุ้นเอาล็อกเอาไปดู บอกแล้วตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่งไม่เจ็บ
แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยตัวไหนเจ็บไอ้เหี้ย
ที่ไหนวะ ที่ไหนวะไอ้เหี้ย
ดูทั้งตัวหนึ่งอ่ะเธอก็รู้เลยเอาตอนนี้เจ็บสองตัวแล้ว
ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
นี่ไง
กู้ระเบิด
You so you so you so you so เก่งอ่ะ
<laughs> ยูโซเก่ง มีปืน
Bro, shut up, yellow.
Your mom bro what the fuck
เฮ้ย
เก็บ
Hey, Orange, help me.
ในเกมให้กูด้วย
Fuck you
มันได้ทำไมพี่สองที่มันคุ้นๆอุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮียอัดเลยไอ้เฮีย
ไอ้ กูอีกแล้วเหรอ ทำไมมึงมานี่เยอะจังเลย
เออว่ะ ชิบหายแล้วก็ไปนู่นเลยแกละ
ทำไมกูตลอดเลยว่าที่ต้องโดน damage พวกนี้ ตายเพื่อนกูแตก
No.
ไอ้เจ้มันแก้แค้นให้เพื่อนเหรอโอ้
ไอ้เหี้ยปลาแฝดใส่ตัวเองคูณไอ้สัตว์
โอ้โอ้โอ้ยไอ้เหี้ยกูออกเลยกูฝากระเบิดให้มึงด้วยนัดหนึ่งเนี่ย มันมีหลังนะ ไหนวะ
ที่ไหน
ในจริงมึง
ตายเหี้ย
แกเลยแกเลยตัว
พีกใหม่
โดน
สุดท้ายอยู่ตรงนั้นแหละโดนไอ้เป๊กหลักอยู่เนี่ย
กูเลยกูเลย
แก้ดิ
อยู่ไหนนะ ไหนเก็บไหนเก็บ
Orange I will never เอ่อ never mind.
เฮียปืนนี่โคตรหนุกเลย
เอ้ยนี่กูเลื่อนเหลือ9แล้วกูเพิ่งสังเกตแล้วเนี่ย
โอ้ยตะกี้สังเกตไม่ทันกูยิงไปแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขอคิดดอกเก้าเลือดเก้าหน่อย
ไหว
ทำอะไรเพื่อนทีม
ไม่มาอยู่กับกู
เล่นเพื่อนมึงอะ
เฮ้ยเฮียอะไรวะตกใจไปเลย
No orange.
กูว่ามันไม่มานี่มันเป็นอะไรกับตรงนู้นวะ หรือมันมานี่วะ
They gonna kill you.
ไอ้ฝั่งตรงข้ามมีคนก๊อปไอ้เนี่ยฝั่งตรงข้ามมีคนก๊อปโปรไฟล์เพื่อนมึงอะ
มีเดเซร์
Not die. No.
อยู่ไหนมันอยู่ไหนเดี๋ยวกูปาระเบิดไปให้
มีตัวพี่มีตัวมีตัวมีตัว
ไปบีได้ไอ้เหี้ยเชื่อกูดิไปแล้ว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 
กูไปด้วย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 กูเชื่อมึง
เป๊กมึงอย่าหลอกเพื่อนดิอ่ะ
ไม่ก็กลับมาเช็คไงกลับมาเช็คกลับมาเช็ค
น่าเป๊กมึงอย่าโดนอะไรบอลเนี่ยทีมดูน่ะ
เออไอ้ดอยไอ้บอลอะ
เป๊กเป๊กเป๊ก
ตัวเดียวเอ้ยสองตัว
ไหนโอ้ยเฮีย
มิดสองมิดสองพี่มิดสอง
โอ้ยเฮียไม่ตายแม่งเอ้ย เออ เออหมดแล้วแล้ว เอ็งไม่ซื้อ
โรดู
ครีมตัดเหล็กวะเอ้ย ไม่ใช่ครีมตัดเหล็กดิ
Fuck you shut up
สู้
Shut up bro shut up
Why you don't die with you? เฮ้ย
You noob you noob why you noob why you die man
Shut up, shut up, shut up, bro.
Why you don't die เมื่อกี้เหรอ
You noob easy
You noob, you noob. I carry you.
Fuck you shut up shut up shut
I carry you. Shut up. Look at my damage.
Who cut last round bro what the fuck
เฮียอะไรพวกมึง อยู่ในดิสมึงจะเปิดใหม่ทำเฮียแล้ววะ
Girl, my best. Orange have the best skill in my team.
Shut up Indian
Shut up India
Hey Orange, you can do this. I know you can do this.
Fuck you. Fuck you. Shut up, bitch.
ฮะ โอ้ยเหี้ย
Talking to you.
What the fuck
ไหนวะ Noob, why you die, man? What the fuck?
ยิงมาจากไหนได้เจ๊
Bro, shut up.
<laughs>
เฮ้ยเผลอทิ้งปืนเผลอทิ้งปืน เฮ้ย
อันสเต็ปจากไหนเนี่ยแม่งเล็งอยู่กดทิ้งปืนเลย
เอ้ยเอาได้คิวแบบฟุกๆเหี้ย
Wow, you so good at the game.
กูทิ้งปืน ไอ้ใครมันจะทำสเต็ปแบบกูได้วะทิ้งปืนแล้วยิงแม่นเลยเหี้ย
อายุตุยเยโร
ไหนวะ ตา
Shut up, noob.
ย
Why you die, bro? What the fuck?
เอ้ยหยุดเถียงกันดิเหี้ย
แต่นั่นแหละท่อนะไอ้ท่อนั่นสองตัวไอ้เหี้ย
Shut up, bro.
เจน
วาย
รู้ว่า Bro, what are you doing, man?
I got three. Why you die first, bro? What the fuck? I got three. You noob.
Shut up.
เหี้ยพวกมึงเนี่ย
Last round I use my feet to pray.
Shut up, Indian.
Now I will use hand.
Shut up, Indian.
ไอ้สัตว์เอ้ย
Black. Noob.
They talking to you, Orange.
ไอ้ทำไมมันฝั่ง นั้นเพื่อนมันไอ้เหี้ยโดเรมอนโดนเพื่อนยิงไอ้เหี้ย
They talk about my what bro. What the fuck? Shut up.
พี่เป๊กพี่เป๊กครับ
โดเรมอน
drop หน่อยได้ไหม
Shut up, noob.
drop หน่อยได้ไหมพี่เป๊ก
No.
พี่เป๊ก drop หน่อยพี่เป๊ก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 
มึงดูไอ้คนตัง 8,000นี่มึงดูไอ้ตังคน8,000 ไอ้คนตัง8,000นี่ไม่ขอให้มัน
ใครวะ
drop ไอ้เหี้ย
8,700แล้วนะ
คือนี่ปลาสโมกแบบเท่ๆผลลัพธ์ที่มาก็ได้แบบ เท่ๆ
What the fuck are you doing smoke?
เอาไอ้เหี้ยอยู่นู่น
What the fuck? What is this smoke? Are you noob?
รู้ครับ เออ
Oh wow, what that, bro? What the fuck?
มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ จริง
Nice one, bro. You so good.
Good at this game.
Oh, you so good.
โอ้
หมด ไอ้เหี้ย
What the fuck are you
เอ้ย เหี้ย
stupid?
มึง เหี้ยเจ้า
Bro, why you not help me? You bet me, man. Why you not help me?
Because you're noob. <laughs>
กูดักละไม่ต้องห่วง เฮ้ยอะไร
Why you so toxic, bro? Fucking boo.
มันอยู่ไหนอะมันไปบีแล้วแน่ๆเลย
แต่บอมดับไม่ใช่เหรอ
อ้าว อ้าวเหรอ report มาเยอะเลย เหี้ย
What the fuck, bro? You noob. <laughs>
เหี้ย อะไรของพวกมึงวะไอ้เหี้ย
Report for you because he noob. You die first.
Bro, shut up or I will kill you.
Every round.
เฮ้ยมึงหยุดหยุดเหี้ย
กูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
Shut up noob.
โอ้ยแม่งไปกันใหญ่แล้วไอ้เหี้ย
เอเอเอ
You go die again.
ไอ้เหี้ย
You are going to die again.
อุดอุดอุดฝั่งนู้นไม่มี AW Star Tech ไอ้เหี้ยเจ้าแม่
AW Star Tech
skin แม่งอย่างสวยไอ้สัตว์โดเรมอนอ่ะยิงโดเรมอนทิ้งเลยไอ้เหี้ย
ได้เลยหาโดเรมอน โอ้ยเฮียสัตว์เอ้ย กูตกใจเว้ยพอกูตกใจเฮียเมื่อกี้อีก
เฮ้ยไปเก็บสองว่ะ
มึงรู้ไหมว่าตอนนี้เพื่อน
โอ้ยเป็ก
กูกับกูกำลังประกอบร่างกันอยู่แป๊บนึง
ฮะ
Inside, bro. What
ในซ้ายในซ้าย
ยังไม่ว่างยังไม่ว่าง
the fuck, bro, doing?
ในซ้าย
นี่
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
Are you you bet me? You bet me.
กู
ประกอบร่างกัน อยู่ปากเนี่ย
You bet me. You bet me, bro. What the fuck are you doing? <laughs> Oh, why you?
โอ้ย เหี้ย
You just know, man. Look at my bro and me. We are teamwork.
<laughs> Why you didn't buy a kit, bro? What the fuck are you doing?
ไอ้เหี้ย